ทำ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 
ไม่ต้องใส่
อ้าวมียังเห็นประตูกินบ่ แต่พอแก้วส่งอะไรมาให้ประตูหรือเปล่าบัวลอยก็มานะจ๊ะ
ลอยออกก่อนแล้ว ลอยออก
เอ้ยแกได้ฝากแกอยากกินแล้ว
ลอยออกก่อน
เผื่อนหลายฝากแกได้เผื่อนหลาย
อันนี้จาก
ไม่เลี่ยนหนานะ
คุณจันยา
โอ้ยเข้ม
คุณจันยา
โอ้ยเข้ม
อืม
เห็นยังมากขึ้นหนาเข้มแท้
ฟังไว้เนี่ยฟังไว้เนี่ย
ตกลงคุณจะเปิดอันไหน
ก็อันนี้นี่ไง
อ้าวโซ่
จากคุณจันยาคิดถูกนะคะ
เอ้ยฝากแกหิวแล้ว เร็วไปหลายเร็วไปหลาย
เก็บออกก่อนนับก่อนครับ
เอ้ย
ทำท
โอ้
รอโดนโอ้ได้ไง
โอ้ยบ่ต้น
นี่แน่
แทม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 
จากพี่หยานะคะพี่หยา
พี่อะไรครับ พี่หยาส่งอะไรมา
น่าจะเป็น ชุด
ชื่ออะไรครับ
หยาจ้า กางเกงน้องโซ่ยาเห็บหมัดเดือนละ1 เม็ดจากพี่หยาจ้านี่นะคะพี่หยาขอหมอปศุสัตว์มาให้นะคะ
อืม
อันนี้เป็นกางเก
ขอบคุณมากนะครับ
งของน้องโซ่นะคะ
ว้าว
ว้าวมาแล้ว
มันคืออะไร
ของควานอาหารควานเนี่ยเขียนไว้หน้ากล่อง
อาหารควาย
ใช่ อาหารควานซุ้มเขียว
สำหรับควาญช้างซุ้มบัวบาน
อืม
หัวเดียสมพร
อืม
หมูอ้วน
รีวิว
นาโน
อ้วนไอ้ปีบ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 
ปีดนะ
ปีดเอมมี่เพิ่มพูน
อืม เออดูเจ้ดิ
นะครับ
เดี๋ยวให้กินเจ้
เป็นไง เป็นไง
อุ้ยสวยมากเลยเซ็กซี่ เซ็กซี่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อันนี้เอาไปให้ควานช้างเลยเนาะ
บัวลอยแบบเอ๊ะอยากสิห้า มันพูดจากความจริงใจใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ไปให้ควานช้าง
ใช่ครับควานช้าง
ควานช้างอยู่ไหน
เดี๋ยวควานช้างก็มาครับไปตามหาโทรศัพท์ โทรศัพท์หาย
โทรศัพท์ผู้ใด
โทรศัพท์ลูกควานหัวหาย
เฮ้ย
เอา
ไม่ใช่หายอยู่นั่นหรอ
ไปไหน
อยู่ที่เราไปเล่นน้ำหรือเปล่า
ไม่วันนี้หายวันนี้
เอา
เมื่อวานหายแต่เมื่อวานแล้ว
เอาเปิดต่อเปิดต่ออันหนึ่ง
เปิดอันไหนอันนี้เปิดแล้วเอาให้ควานช้าง
เก็บไปดีเด้อประตูม
เมื่อไหร่ในถุงนี้มีโทรศัพท์ไหมคะ
ไม่มีเลย อันนี้จากคุณพี่ ฝนทิพย์
เร็วไปหลาย
ดวงจิต นะครับผม
ไหนเปิดดูสิมีอะไรอยากดู อาจจะ
เอา
เอาจักรแล้น่ะทาบ้างนะ
เอา เอา
ไม่ทาแจ็คแรกก็หอมอยู่แล้วมีใครมาดม
เออ
เอา
กินขึ้นตดบอลลอยเนอะ
เอา
โอ้
โอ้มาแล้ว
โหมันคืออะไรหรอ
ของบุญหลายเหรอ
ไม่ใช่กองเสือ
อ่ะ
ใช่ไหม
เขาจาก
คุณวัฒนยูเหมือนรัด
สิงห์สร้างเอียง
ถึงสังอย่างบ่ฮู้ เหมือนท่อมเลย
ทำไมอ่ะ เหมือนใบไม้อ่ะ
เหมือนต้นท่อมเลย ต้นท่อมแน่เลย
ต้นอะไรวะ
ใบไม้ใบไม้
ต้นท่อม
เราต้องออกมาให้มันมีอากาศหายใจปะ
ใช่เหรอ
ต้นท่อม
ไม่มี FC ส่งมาให้เราปลูกหรือเปล่า
อ๋อปลูกต้นท่อม
เฮ้ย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 
อ๋อขอโทษขอโทษ
ของการหรือเปล่า
เขาเขียนว่าซุ้มเขียวว่าทันยู
นี่ไง
ตายแล้ว
คุณวัฒนยูเหมือนรัด
จะได้สู้แดดและสู้เขียวเรา
ต้นกระท่อมบ่
ต้นไม้มีชีวิต
ใช่ไหมต้น
ต้นอื่นก็ได้เอ้ยซิมเบิงเออสู้แดด
ใช่ไหม
วิ่งทั้งวัน บุตุมบอกแค่ได้กินก็วิ่งทั้งวัน
น่าจะใช่มั้ง
คุณเคยกินเหรอ
ฮะ
เอ้ยบุตุมบอกไงขอเคี้ยวหน่อย
ไม่น่าจะมีหลายต้นนะ
ไอ้เหี้ยเลียบนหลายเค็มมาก
ต้นขนุนอะไรด้วยหรือเปล่า
อันนี้ต้นอะไร
เออต้นเปรี้ยวๆต้นเปรี้ยวๆต้นบักซีดาหรือเปล่า
อันนี้ต้นอะไรนี่ แค่กินตัวคุณก็เปรี้ยวพอแล้ว แค่กินตัวคุณก็เปรี้ยวพอแล้วไม่ต้อง
จริงเหรอบุหลาย
ต้นเปรี้ยวๆหรอก
เฮ้ยโอ้ตายแล้วโอ้โหได้กินจักแร้บุหลายตะกี้สลบเลย
ไอ้ตรงนี้
ตุ้มฟื้นขึ้นมาลูก ไม่ไหวแล้วกินแรง
ไม่ใช่ตุ้มบอกว่าแค่กินปากแล้วล่ะ ตุ้มสลบเลย
โอ้เหม็นเหม็นเหม็นจะบอกอะไรพอแล้วพอแล้วบุตุมทำท่า ใครส่งมาเหรอ
อ๋อ คุณพี่ฝนทิพย์
อ๋อแกส่งมาจริงเว้ย
คุณชมพู่
คุณชมพู่
ไม่เล่นแต่แกส่งมาจริง
ทำไม ต้นมะม่วง
มะม่วงหิมพานต์
ฮะ
มะม่วงหิมพานต์
มะปางบ่
ลำไย
ดมใบดูเดี๋ยว
โอ้โหมีความแบบ
มะปาง มะปางบ่
รู้แค่ดมแค่ดมต้นไม้ก็รู้ว่ามันคือต้นอะไร
ไม่ต้องขยี้ขยี้ขยี้
ปาโถละงืดเลยแต่ละคนพี่น้อง
เอา
อันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นไม้นี่แหละ
โอ้เป็นต้นไม้เหมือนกัน
ใช่ ห้ามจับแรงเพราะว่ามันจะช้ำ
โอ้โหไอ้จากที่เรียนมา4 ปี
นี่ไอ้ต้นมะม่วงวะ
แต่บุญหลายมัดอะไรนะ
ฮะ
มัดอันดอกสีเหลืองๆอ่ะรวมกันตอนนี้ตายแล้ว
เออว่าต้นไม้โอ้โหตายหมดเลยอ่ะ เออ
เออ ต้นไม้
มือเราอย่าไปจับอะไรนะมันจะตายหมด จับปลาแดกปลาแดกยังตายครับผม
มันต้องตายอยู่แล้ว
ปลาแดกมันตายอยู่แล้ว
เอาบอกอ๋อ
เอาไอ้นี่
ไม่เล่นมุกอะไรมุกต่างชาติเหรอ
อะไรนะ
นี่มันต้องตั้ง อย่างนี้
นี่มันก้มหัวลง
โอ้
เอาเหรอ
โอ้มันยากขนาดนั้นเลยเพื่อน
ให้บุญหลายแค่กรีดตรงนี้เอง
เออโอเค
เออ
เอาอันนี้ออกก่อนดิ
โอ้ยบาดมืออย่าของนะพี่
นี่มันทับใบ อ่ะ ยะอย่าช้า
อืม ประตู
พรุ่งนี้ปลูกต้นไม้
หมกหรือเปลือกหอยวะ
ฮะ
บัวลอยบอกพูดแค่นี้กินไปถึงนู่นเลยครับหลบแป๊บ
ต้นอหย่างนี้ ต้นชมพู่ป่ะนี่ อารยา
โอ้โหถึงโป๊ะ
ตึงตึงโป๊ะตึง
เอ๊ะป้าเจี๊ยบนอนไหนวะป้าเจี๊ยบนอนอ๋อบ้าน
มาช้า
ช้างรีสอร์ท
อืม
อะไร ให้ยาให้เลยเด็ก
ประตูโอ้ยเศร้า เศร้ากับมุกบัวลอยมากเลย นอนที่ป่า
อ่ะ
ใบอะไร
เก็บไว้ใบไม้
ใบไม้
เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ก่อนต้นอะไรเอ่ย
โอ้ยรู้สึกจะสนใจในต้นเดียวนะครับ เออปลูกก็ดีมันจะได้สู้แดดละเองอะ
เอา
จะได้แบบยิ้มหวาน
มั่ว
มันคือต้นบักซีดา
ไหน
มันคือต้นหยังกับบอสรู้
มันก็คือเป็นต้นไม้
มันคือต้นอะไรวะ
ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวก็รู้เลยพอมันโตมาปุ๊บถ้ามันออกลูกก็รู้เองว่าเป็นต้นอะไร
อ๋อรูปเป็นคนนะ
อันนั้นน่าจะเป็นมกราลีผล
ฮะ ออกลูกเป็นคนมกรานีคนออกลูกเป็นคนเหรอ
มักกะลีผล ไม่มีหรอกนาลีผลเติมเองอีกแล้ว
เอานาดีก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ นอกโลกเออก็ถูกแล้วไง
เออ อืม ใครชอบต้นนี้เอาไป
ไอเสือมันชอบเคี้ยวเล่น
เกิดมาผมยังไม่เคยแตะเลยเนี่ย
อืม
มันจะยาก
ตอแหล ตอแหลมาก
เอาเรื่องจริง
เสือเป็นสัตว์กินเนื้อ
เสือเป็นสัตว์กินเนื้อ อ๋อ
เฮ้ยจะปลูกขึ้นเต็มบ้านนะไอ้ควานคงจะเยอะนะ มาไอ้ผูกเปใต้ต้นอันนี้ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
นะ
ผูกเปใต้ต้นอันนี้
บ่ผูกดอก
ใบไม่เกิดไม่ทัน
แม่น
คุณจะปลูกใช่ไหมพวกนี้บุญหลาย
คนเฮากับสรรหาเนาะกินฮอดใบไม้พุ่นน่ะ
เอ้าคุณก็จะกินใบผักบุ้งเลย
อ๋อมันเป็นผักมันไม่ใช่ใบเออ
มันเป็นผักไม่ใช่ต้นไม้
เป็นกินผลต้นนั้นต้นนี้อ่ะ
แยกออกไหมฮะฮะฮะ น้องบุญนาย
ไปกินใบขี้เหล็กสิ
ใบขี้เหล็กเห็นไหมยังกินเลย
อันนั้นมันต้ม ต้องผ่ากันเป็นกับข้าว
ทำอะไรกันพอแล้วป่ะโอเคนะครับ ก็ของที่แม่ FC ส่งมาวันนี้มีคุณยายพลอยแก้วมี
เอาปิดไว้ก่อนเดี๋ยวดีมัน
คุณพี่อะไรนะโซ่ส่งชุดให้คุณอ่ะ
พี่หยา
พี่หยาส่งยาให้สุนัขแล้วก็คุณพี่มิ้นเอ้ยใช่คุณชมพู่
ขอบคุณนะคะ
ของต้นไม้
ส่งต้นไม้ มาใ
เสีย
ห้บุญหลายปลูกนะครับ
ให้เสือปูแต่ไม่ให้
ก็ให้เสือปลูกเสือปลูกได้แต่เสือไม่ดูแลก็ตายเหมือนเดิม
<laughs> แล้วผมสั่งควานมาแล้ววันไหนว่าควานต้องถางหญ้ารับต้นไม้
แล้วแรกเสือเขาก็จะเห่อหน่อยนิดนึง
เออ
อืม
เออ
จริงๆทุกอย่างเขาจะเห่อ
จริงๆใช่ไหม
พอเห่อเสร็จปุ๊บเขาก็ เลิกเห่อ
เหมือนรถไงนอนไม่หลับนะอยากขี่ทั้งวัน พอขี่แล้ว
พอขี่แล้วก็เป็นไร
พอแล้วได้ขี่แล้ว
ไม่งั้นเขาไปที่ศูนย์ไปนั่งรถ ขี่รถเนาะ
เออ
พอขี่เสร็จแล้วก็กลับ
แกะให้ดูนะ
โอเคนะผมสวัสดีครับแม่ๆครับ
แล้วก็